ถ้าเราไม่มีเครื่องมือเราก็จะไม่สามารถที่จะมาหยุดความอยากทั้งสามนี้ได้ หยุดความอยากเสพรูปเสียงกลิ่นรสหยุดความอยากมีอยากเป็นหยุดความอยากไม่มีอยากไม่เป็น ไม่ได้ ต้องมีเครื่องมือ เครื่องมือที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบก็คือการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญานี้เอง ให้รักษาศีล ตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไป ศีลห้านี้ยังมีกำลังไม่มากพอ แต่ก็สามารถเริ่มต้นที่ศีลห้าก่อนก็ได้ ถ้าเราไม่เคยรักษาศีลมาเลยก็เริ่มต้นที่ศีลห้าไปก่อน ละเว้นการกระทำบาป อย่าไปสร้างอบายให้เกิดขึ้นกับใจ อย่าไปสร้างความทุกข์ให้กับใจ เพราะใจที่มีความทุกข์นี้จะไม่มีกำลังที่จะไป เจริญสตินั่งสมาธิ ไป เจริญปัญญาได้ ต้องเป็นใจที่ปราศจากการกระทำบาป ห้าข้อแรกก่อน แล้วถ้าอยากจะ ให้มีกำลังที่จะไปนั่งสมาธิได้ก็ต้องเพิ่มเป็น ศีลแปด จากศีลห้าก็เพิ่มเป็นศีลแปด เพราะศีลแปดนี้จะช่วยให้เรา มีเวลาไป ฝึกสตินั่งสมาธิได้มากขึ้นนั่นเอง เพราะศีลแปดจะห้ามไม่ให้เรา หาความสุขจาก รูปเสียงกลิ่นรสนี่เอง ให้เราลดให้เราหยุดชั่วคราวก่อน ถึงแม้เราจะหยุดความอยากไม่ได้ก็หยุดหยุดการกระทำก่อน เพื่อจะได้ ตัดทอนกำลังของความอยาก ในการเสพรูปเสียงกลิ่นรสให้เบาบางลงให้น้อยลง ตัดทอนกำลังของการอยากด้วยการถือศีลแปด เพราะศีลแปดจะมีการห้ามไม่ให้เสพรูปเสียงกลิ่นรสในรูปแบบต่างๆเช่นไม่ให้ร่วมหลับนอนกับใครไม่ให้มีการร่วมเพศกัน แล้วก็ห้ามไม่ให้กินอาหารตามความอยาก ให้กินเหมือนกับกินยากินเพื่อเลี้ยงดูร่างกายไปวันๆหนึ่งก็พอ อย่าไปกินเพื่อความสุขอย่าไปกินตามความอยาก ถ้ากินตามความอยากก็กินวันละหลายหลายมื้อ ถ้ากินเพื่อร่างกายก็กินแค่วันละมื้อสองมื้อก็พอแต่ไม่ให้เกินเที่ยงวันไปแล้ว แล้วก็ไม่ให้ไปดูหนังฟังเพลงร้องรำทำเพลงดูละคร เสริมสวยร่างกายด้วยเครื่องเสื้อผ้าอาภรณ์วิจิตรพิสดาร ด้วยเครื่องสำอางน้ำหอมน้ำมันอะไรต่างๆอันนี้เป็นการเสพรูปเสียงกลิ่นรสในรูปแบบต่างๆเราต้องยุติการเสพเพื่อจะได้ลด กำลังของกามตัณหาความอยากเสพกามให้เบาลงให้น้อยลง แล้วก็ไม่ให้นอนมากจนเกินไป นอนพอให้พักผ่อนร่างกายก็พอเพียง สี่ห้า ชั่วโมงก็พอ